Uh, unlawful use of weapon. Okay, and sex trafficking. So you have clear about your accusation. You have clear about the charge. That, that no, that I that I read to you. Okay. Yeah, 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 yeah. Yeah, I, I'll read out. You read out. So we have this warrant issue can be arrest for the extradition reason. Okay. So you have be, you will be extradited to back to the U S. So, so in this process, uh, I will inform you about your right. Okay. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in the court of law. Uh, you have the right to uh, your legal represent, represent. Have you can have your lawyer, personal lawyer, including the process. Okay. You have the right to.
หรือ ไม่เอาแล้วใช่ไหมหรือไม่เก็บไว้แล้ว เราก็คือเงินหมดแล้วนี่ทุกอย่าง ก็ ที่มีอะไร ว่าก็คือแค่ เป็นรถ
ไอ ในการเป็นเป็นผู้ประสานงานในการที่จะจะดำเนินการติดตามประสานกับทางการไทยในการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหา แต่ว่าในข้อมูลใน Open Source หรือข่าวเก่าๆเนี่ยเขาใช้คำว่า long time pimp ด้วยนะครับ pimp ก่อเหตุก่อเหตุตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ แล้วก็ก่อเรื่อยมาจนกระทั่งอายุ สามสิบแปด ปีผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว ประวัติน่าจะหลายคดีนะครับ แต่ว่าทางในส่วนนี้เราอาจจะยังไม่มีข้อมูลที่ที่ที่สามารถนำเรียนทางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้
นะครับในเรื่องของเรื่องของเจตนาทำร้ายผู้อื่นให้รับอันตรายสาหัสนะครับเรื่องของทำร้ายร่างกายนะครับโดยเป็นเรื่องเขาบอกว่าเป็นรุนแรงเป็นการบีบคออย่างนี้นะครับก็คือเป็นการทำร้ายผู้อื่นด้วยวิธีรุนแรงนะครับเรื่องของการลักพาตัวนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธนะครับแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นสาหัสนะครับซึ่งอันนี้ผมผมคิดว่าก็คงเป็นอาชญากรรมที่เป็นคนที่มีความก่ออาชญากรรมที่รุนแรงในเรื่องของเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับว่าเขาก่อเหตุซ้ำในไทยแล้วแล้วมีการเดินทางออกนอกประเทศไทยอีกเนี่ยมันก็จะการติดตามตัวก็จะยากขึ้นนะครับเพราะงั้นพอเราได้ข้อมูลด่วนเลยเร่งเร่งรีบเร่งรัดในการดำเนินการนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะมาก่อเหตุประเทศไทยด้วยครับ
คือลักษณะการที่เขาก่อ
เรื่องของการค้าประเวณีข้ามชาติแต่ว่าณณวันนี้นะครับก็คือการเป็นการปฏิบัติการทำความผิดที่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยในเบื้องต้นเรายังไม่พบการการกระทำผิดในประเทศไทยนะครับอันนี้เพียงแต่เราเราป้องกันเหตุไว้ก่อนเพราะว่าพฤติการของผู้ต้องหามีการติดต่อผู้หญิงไทยมาพบมาพุทธมามีการพุทธอย่างเงี้ยมีการพบผู้หญิงไทยแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะครับแต่ตอนนี้ในข้อมูลตอนที่เราจับกุมเขาเนี่ยยังไม่ได้พบการกระทำผิดในประเทศไทยครับ
ไม่ได้ ก็คือเป็นก
เดี๋ยวพอเราส่งตัวกลับเข้าไปเขาคงไปสืบสวนเพิ่มเติมต่อครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบกันครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ